สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันสำหรับมือใหม่หัดซ่อมมือถือเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้เป็น Oppo A71 นะครับ มาด้วยอาการแบบว่าชาร์จเข้านะครับ พอชาร์จเสร็จปั๊บขึ้นรูปแบตนะฮะ ขึ้นรูปแบต นะครับ ขึ้นรูปแบตแบบนี้ครับ แต่เปิดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องแกะออกมาดูเลยครับ แกะฝาหลังออกมา ปรากฏว่าเป็นไงฮะ เจอแบบคราบเกลือคราบน้ำคราบอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าหน้าจอเนี่ยมันยังแสดงผลอยู่เห็นไหมฮะเมื่อกี้ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาตรวจสอบสวิตช์ก่อน หนึ่งก็คือสวิตช์เมื่อกี้เราเช็คแล้วนะครับ มันกดไม่ติดใช่ไหมฮะ มีวิธีครับด้วยการยกบอร์ดขึ้นมาแบบนี้เขาเรียกว่าลอยบอร์ดนะครับลอยบอร์ดเพื่อที่จะทำการกดเปิดเครื่องโดยใช้แหนบนี่ง่ายๆเลยนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับผม คนที่เป็นแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับนะมืออาชีพก็ผ่านกันแล้วนะครับนะฮะนี่ฮะเห็นปุ่มไหมครับ ปุ่ม2ปุ่มนี้ไหมฮะ ฝั่งนี้เป็นสวิตช์นะครับสวิตช์เปิดนะครับอันนี้เป็น volume นะฮะนี่สวิตช์เปิด เราก็ลอยบอร์ดขึ้นมา ทุกท่านก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวแบบตัวรับอยู่ฝั่งนี้นะครับฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่รู้นะฮะต้องมาลองกดตรงนี้ดูก่อนจิ้มไปเลยครับเหมือนเราเปิด นะครับเห็นไหมฮะจิ้มแบบนี้นะครับเปิดนี่จิ้มสองข้างนี้ เป็นไงครับติดแล้วครับผมนะมาดูกันนะครับว่า ติดแล้วจะเป็นอย่างไรจะมีภาพไหม นะฮะ อันนี้ผมลอยตัวทัชสกรีนอยู่นะครับลอยทัชสกรีนยังไม่ได้ใส่นะฮะ นะสรุปแล้วเครื่องนี้เป็นไงครับ สวิตช์เสีย สวิตช์เปิดเสียนะครับนี่สวิตช์เปิดเสีย นะครับหน้าจอเปิดติดแล้วด้วยการแบบยกบอร์ดขึ้นเพื่อกดสวิตช์ตัว ปุ่มมันข้างในแบบนี้นะครับง่ายๆครับเทคนิคง่ายๆในการวิเคราะห์อาการเสียเบื้องต้น ของ Oppo A71 ตัวนี้นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นพอติดเสร็จแล้วปั๊บทุกท่านก็ลองเอาทัชสกรีนตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ผมจะลองใส่ดูนะครับ ว่าจะสัมผัสได้ไหม นะครับ ดับไหมนี่ครับผม จบไหมครับแบบนี้ อะไรเสียครับสวิตช์เปิดครับผม วิธีเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยครับผมมีอะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันกันครับขอบคุณครับ